Twelve Sense คืออะไร
อ๋อ ใช้ sense
อืม
<laughs> What is sense what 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 มันคืออะไรมันมันมันอะไรเนี่ยคือ
เอ อเป็นครั้งแรก เออครั้งแรกที่ได้ยิน
ใช้ sense มี sense มันคืออะไร รับไม่ได้อะคือคนเรามันจะมาใช้
อืมอืม
sense อะไรมันต้องมีหลักการ
มีหลักการ
ก็ตามหาว่าไอ้คำว่า sense เนี่ยมันมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
เซน
sense ของคนเรามันคืออะไร ในที่สุดไปเรียนเพิ่ม แล้วไปรู้จักกับศาสตร์การแพทย์อันหนึ่งที่เรียกว่าการแพทย์มนุษยปรัชญานะเป็นเป็นการแพทย์ที่มีผู้ก่อตั้งเป็นดรรูดอล์ฟ
อ๋อ
สไตเนอร์เป็น นักปรัชญาเป็น polymath เป็นพหูสูตรแล้วกัน
ครับ
นะครับที่ก่อตั้งการแพทย์แนวมนุษยปรัชญา
อืม
มันเปล่าประโยชน์ที่จะเอาหลักสูตรอันเดียวกันไปเลี้ยงเด็กร้อยคน
ครับ
แต่คุณครูต้องมองเด็กร้อยคนเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยยังไง จุดอ่อนจุดแข็งยังไง
อ๋อ
แล้วดีไซน์การศึกษาที่เหมาะกับเด็กคนนี้ เรียกว่าเป็น personalized education